เฮ้ยสวัสดีพวกผม CraterM นะครับ โดยคลิปนี้จะเป็นการรวบรวมข้อมูลของตัวละครที่ฮิตในช่วงนี้เนาะ หรือจะเรียกว่าเป็น meta ในช่วงที่ผ่านๆมาก็ว่าได้เนาะ ซึ่งข้อมูลทั้งหมดนี้เป็นการรวบรวมด้วยตัวผมเองเนาะ ถ้าผิดพลาดประการใดหรือไม่ถูกใจใครก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยละกันนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย ตัวแรกผมเอเรียลบอกเลยว่ามีกันทุกบ้านแน่นอนเนาะ เพราะว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่สามารถล้าง buff ได้แล้วก็ heal เลือดให้เพื่อนร่วมทีมได้ค่อนข้างแรงนะครับผม heal ได้ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ของ เอช พี ที่เสียไปเนาะ เท่านั้นยังไม่พอครับผมเราไม่จำเป็นต้องมีหินทองเราก็เล่นได้นะ ต่อให้เรามีแค่หินม่วงก็จะทำให้เราล้างสถานะได้ถึง สอง ครั้งเลยทีเดียว หรือถ้าใครมีหินทองก็จะทำให้ค่าร่ายของเอเรียลลดลงเหลือ สาม หน่วยครับผม และยังเพิ่ม def ได้อีกด้วยเนาะ ถัดมาผมชิน ชินจะเป็นการโจมตีทั้งหมด สาม ครั้งนะครับผม และครั้งสุดท้ายจะมี passive ของแรงฮึดสู้ แรงฮึดสู้คือจะเก็บสะสม damage ที่ตัวเองได้รับและไปทำ damage ใส่อีกฝั่งหนึ่งเนาะ ถ้าใครมีหินทองบอกเลยว่าเตะทีหายแน่นอนนะครับผม เพราะว่าจะทำให้การโจมตีครั้งสุดท้ายของชินกลายเป็นการโจมตีใส่ทั้งแถวเนาะ ธาตุลมบอกเลยว่าไม่รอดแน่นอนครับผม แต่ธาตุน้ำจะยังคงอยู่นะครับ เนื่องด้วย meta ตอนนี้ครับผมทุกทีมแทบจะต้องใส่ชินลงไปนะครับผม ทำให้ตัวละครธาตุน้ำมีบทบาทมากขึ้นเนาะ ไม่งั้นเราโดนชินเตะตายทีเดียวแน่นอนครับ ถัดมาผมเลเน่หรือออโตมาตอนของเราเนาะ เป็นอีกตัวหนึ่งที่แทงได้ดีที่สุดในตอนนี้แล้วก็ว่าได้เนาะ เพราะว่าเลเน่มันมี passive ครับ ที่สามารถฟื้นฟู เอช พี ให้ตัวเองทีละ สามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นยังไม่พอเนาะ ยังสามารถสร้างโล่เท่ากับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี ที่ตัวเองเสียไป และถ้ามีหินทองจะสามารถกลายเป็นสถานะ Overheat ได้เนาะ หรือก็คือสร้างเลือดเทียมขึ้นมาครับผม เท่ากับเลือดของตัวเอง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ แต่ข้อเสียก็คือเราจะไม่สามารถ heal ได้กรณีที่เราอยู่ในสถานะ Overheat เนาะ และยังสามารถลดค่า mana แล้วก็เพิ่มโล่ให้กับเพื่อนร่วมทีมได้เนาะ เป็นอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างครบเครื่องเลยครับ ถัดมาผมตัว buff ไว้เพิ่มพลังป้องกันกับเพิ่มพลังโจมตีให้เพื่อนร่วมทีมได้นะครับผม หรือว่าแชนนอนของเรานะ ตัวนี้บอกเลยครับว่ามีกันทุกบ้านแน่นอนเนาะ เพราะว่ามันเป็นตัวระดับธรรมดาและหาไม่ค่อยยากครับผม และหิน skill ของน้องก็ค่อนข้างหาง่ายเนาะ เพราะว่าไม่มีหินทองนะครับผม ถัดมาครับผมคามิล่าเนาะ ตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่ใส่ลงมาในทีมแต่เขาไม่ได้เอามาเพื่อกดใช้ skill นะครับผม เขามาเพื่อ passive ของตัว skill ของคามิล่านั่นเองนะ เพื่อลด damage critical และยังสามารถฟื้นฟู เอช พี ได้ สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อโดนโจมตีติด critical นะครับผม เป็นตัวที่มายืนเฉยๆก็ทำให้ทั้งแถวเราได้รับการ heal แล้วเนาะ และยังมีหินทองครับผมที่สามารถลดค่า mana ได้หนึ่งหน่วยให้กับพวกทุกตัวเมื่อเพื่อนร่วมทีมตายนะครับผม ถัดมาผมตัวค่อนข้างใหม่ครับซันดรา เป็นตัวที่จะว่าดีก็ดี จะว่าไม่ดีก็ไม่ดีเนาะ เหมือนเป็นดาบสองคมครับ เพราะว่ามันจะสามารถปลดเอฟเฟกต์ลดพลังทั้งสองฝ่ายเนาะ ย้ำว่าทั้งสองฝ่าย กรณีเราเล่นทีมพิษเนี่ยเราใส่ซันด้าไปไม่ค่อยคุ้มนะครับ แต่ว่าซันด้า มันทำ damage ได้รุนแรงมากจริงๆเนาะ เท่านั้นยังไม่พอผมยังทำ damage ตาม เอช พี และซันด้าเป็นสาย เอช พี เนาะทำให้ damage มันรุนแรงมาก บวกกับ meta ตอนนี้มันเป็นชินที่เป็นธาตุไฟเนาะซันด้าเป็นธาตุน้ำเลยเอามายืนรับ damage ของชินได้ค่อนข้างดีครับ และถ้าใครมีหินทองก็จะยังสามารถเพิ่มระยะเวลาของ buff และก็เพิ่มเลเวลของ buff ได้ด้วยเนาะ แต่ใครไม่มีหินทองใส่หินม่วงก็ได้เหมือนกันครับ เพิ่มความเร็ว ให้กับเพื่อนร่วมทีมได้ก็ค่อนข้างดีแล้วเนาะ ถัดมาผมเกาะผีสิงคอปเปอร์ของเราเนาะ ตัวนี้ไม่ต้องพูดมากครับผม มีพลังป้องกันสูงๆทุบไปทีบอกเลยว่าหน้าสั่นแน่นอนเนาะ เอาไว้ combo กับแชนนอนตัวก่อนหน้านี้นะครับผม หิน skill ก็แล้วแต่เลยครับว่าเราจะเลือกใส่เป็นอะไรเนาะ เป็นหินเขียวหินม่วงหินทองก็ได้นะ แต่ถ้าใครมีหินทองแล้วผมไม่ค่อยแนะนำเป็นหินเขียวสักเท่าไหร่เนาะ เพราะว่าหินทองมันดีกว่าเยอะเลยนะครับ ประมาณนั้น ถัดมาผมตัวกันตายอย่างฮาวาดัมเนาะ ตัวนี้ต้องมีหินทองเท่านั้นเนาะถึงจะเอามาใช้ได้ เพราะว่า กรณีที่ฮาวาดัมใส่หินทองเนาะ พรรคพวกเมื่อจะถึงแก่ความตายมันจะแบ่งเลือดของตัวเองไปให้พรรคพวกตัวนั้นครับผม ทำให้พรรคพวกตัวนั้นไม่ตายเนาะ แต่ว่าเลือดของฮาวาดัมจะลดลงไปนั่นเองนะ เป็นอีกตัวหนึ่งที่เอามาใส่ในทีมแต่ว่าเราไม่จำเป็นต้องกดใช้ skill ก็ได้เนาะ อีกตัวหนึ่งครับผมที่โลดแล่นบนสนามมาค่อนข้างยาวนานเนาะอย่างเฟย เพราะว่าเฟยสามารถโจมตีแบบไม่สนพลังป้องกัน และยังมี passive ครับผมที่ยังสามารถขัด skill ของอีกฝั่งได้ด้วยเนาะ ส่วนหิน skill เราไม่จำเป็นต้องพึ่งหินทองก็ได้ครับ ใส่เป็นแค่หินม่วงก็ทำ damage ได้รุนแรงมากแล้วเนาะ เอาไว้จัดการพวกที่พลังป้องกันสูงๆอย่างคอปเปอร์ได้ค่อนข้างดีครับผม อีกตัวหนึ่งครับผมเคอร์โนดอนหรือว่ามนุษย์กิ้งก่าเนาะ แต่ผมชอบเรียกมันว่าไดโนเสาร์เพราะมันคล้ายๆไดโนเสาร์ว่าไปนั่นเนาะ เขาใส่มาเพื่อล้าง buff อีกฝั่งเนาะ เนื่องจากว่าอีกฝั่งหนึ่งจะมี buff ค่อนข้างเยอะเนาะ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มพลังป้องกัน เพิ่มพลังโจมตี เราใส่เคอร์โนดอนไปเราสามารถล้างได้ค่อนข้างง่ายเนาะ และถ้าใครมีหินทองก็ยังสามารถสะท้อนเอฟเฟกต์ลดพลังกลับไปตัวผู้ล่าได้ด้วยเนาะ ค่อนข้าง โอ พี เลยทีเดียวครับ แต่หาโอกาสใช้ลำบากนิดนึงเนาะ แต่ว่าพวก top top เขาก็ใช้กันนะครับ ก็ลองเอาไปปรับใช้ดูได้เนาะ คร่าวๆก็น่าจะประมาณนี้เนาะสำหรับตัวที่เป็น meta ในช่วงนี้นะครับผม ผมจะแถมให้เนาะ ตัวนี้ครับผม โซอาครับผม เป็นตัวที่สามารถขโมย buff อีกฝั่งได้ค่อนข้างจะชัวร์เนาะ เนื่องจากว่า หากค่าแม่นยำของโซอามากกว่าอีกฝั่งหนึ่งยังไงเราก็ขโมย buff ได้แน่นอนนะครับผม และถ้าใครมีหินทองก็ยังสามารถล่อลวงตัวที่พลังโจมตีสูงที่สุดได้ด้วยเนาะ การล่อลวงก็คือจะทำให้ตัวละครตัวนั้นไม่สามารถใช้ skill ได้นะครับ หรือก็คือขัดไม่ให้เขาใช้ skill ไปค่อนข้างนานเลยทีเดียวเนาะ น่าจะประมาณ เก้า วิเลยเนาะ อีกตัวหนึ่งที่แรงไม่แพ้กันครับผม นักธนูอัลเดล่าหรือนักธนูเวทของเรานะครับผม เป็นการโจมตีสองเป้าเนาะ และยังสามารถทำความเสียหายเพิ่มเติมตามเอฟเฟกต์ลดพลังบนตัวอีกฝั่งได้เนาะ และถ้าใครมีหินทองยังจะสามารถเพิ่มความเร็วให้เพื่อนร่วมทีมในแถวเดียวกันแล้วก็เพิ่ม Attack ได้ด้วยเนาะ ทำให้เราสามารถ combo buff ดาบสามได้ค่อนข้างง่ายนะครับผม และยังมี passive ที่ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าใส่มาทำไมเนาะ passive นี้ เพิ่มความเร็วในการโจมตีธรรมดาให้เพื่อนร่วมทีมเมื่อมีเอฟเฟกต์เพิ่มความเร็วอยู่ในตัวนะครับผม อีกตัวหนึ่งครับผมที่ skill ป่วน ค่อนข้างดีเลยทีเดียวเนาะในการสลับตำแหน่งของตัวละครอีกฝั่งหนึ่งอย่างลิเทสเนาะและยังสามารถลด def กับเพิ่ม def ให้เพื่อนร่วมทีมได้เนาะเอาไว้ combo กับคอปเปอร์ได้ค่อนข้างง่ายเลยทีเดียวนะครับผม และถ้าใครใส่เป็นหินทองก็ยังสามารถเพิ่ม buff ภูมิคุ้มกัน โดย ลิเทสจะรับ damage แทนตัวละครตัวที่มี buff ภูมิคุ้มกันอยู่เนาะ ประมาณนั้นเลย หลายๆคนคงสงสัยแล้วเนาะว่ามันมีอีกหลายตัวที่มันน่าจะติด list หรือว่ามันเคยติด list มา อย่างเช่น ลีโอครับผม มันเคยติด list ในครั้งที่แล้วที่ผมทำ list ไว้เนาะ แต่มาถึงปัจจุบันครับผม คนไม่ค่อยใช้กันแล้วเนาะในส่วนของลีโอนะครับ เนื่องจากว่ากรณีที่เราใส่ลีโอหินทองอ่ะ เราต้องเลี้ยงเลือดลีโอดีๆเนาะ มันถึงจะโจมตีแบบไม่สนพลังป้องกันได้ และอีกฝั่งหนึ่งยังใช้เป็นชิน ทำให้ลีโอตีชินไม่ค่อยเข้าเนาะ เนื่องจากว่าลีโอเป็นธาตุลม แต่ว่าชินเป็นธาตุไฟนะครับผม อีกตัวหนึ่งครับผมแกนดิเนเม่เนาะ พวก top top เขาจะมาใส่เป็นหินทองแล้วก็ให้ตายไปเพื่อทำ damage ไปเนาะ แต่ตอนนี้ครับผม ถ้าเจอทีมที่ถึกจริงๆเนาะ damage ของแกนดิเนเม่เมื่อฟื้นคืนชีพขึ้นมาจะเบามากครับ ทำให้เขาเลิกใช้กันไปแล้วเนาะ ถัดมาผมแม็กซิมิเลียนเนาะ เป็นอีกตัวหนึ่งที่เคยโลดแล่นบนสนาม สมัยนี้ไม่ค่อยเจอ แต่ก็ยังเห็นอยู่เนาะ เนื่องจากว่า แม็กซิมิเลียนมันต้องอาศัย buff ค่อนข้างเยอะนิดนึงเนาะ และบวกกับฝั่งตรงข้ามครับผมเขาเพิ่มพลังป้องกันค่อนข้างสูงเนาะ ทำให้แม็กซิมิเลียนอาจฟันไม่ค่อยเข้าเนาะ ทางนี้ก็เลยตกไปครับผม และการที่เราจะเล่นแม็กซิมิเลียนเราต้องมา combo กับโจรสลัดเนาะ ไว้เพิ่มดาบให้แม็กซิมิเลียนแล้วก็ลดพลังป้องกัน ไปที่อีกฝั่งหนึ่งเนาะ ก็เลยตก rank ไปทั้งคู่ครับผมทั้งแม็กซิมิเลียนและโจรสลัดเนาะ อีกตัวหนึ่งครับผมแมกนัม ถึงจะเป็นตัวที่ยิงแถวหลังยังไงก็ตายเนาะ แต่มันไม่ทันกินครับผม กว่าจะชาร์จยิงไปโดน เขา skill สวนมาตายก่อน ทำให้ยิงกระสุนไม่ออกเนาะ ก็เลยตกอันดับไปเหมือนกันครับผมในส่วนของแมกนัมเนาะ มาถึงตัวที่ผมคิดว่ามันควรจะติด list เนาะอย่างเชซอน แต่ว่ามันไม่ติดครับผม แต่ว่ามันก็ไม่ติดมานานแล้วในส่วนของเชซอนนะ เนื่องจากว่าเชซอนมันเป็นการปรับสมดุล เอช พี ให้พรรคพวกที่ เอช พี น้อยที่สุดเนาะ บวกกับเราใส่เลเน่เข้ามาในทีมอยู่แล้วนะ ทำให้ กรณีที่เป็นสถานะ overheat อยู่เนี่ย เราไม่สามารถใช้เชซอนปรับเลือดให้เลเน่ได้เนาะ ทำให้เหมือนเราปรับเลือดไปฟรีครับผม ถึงแม้ว่าเราจะได้รับ buff ของการลดค่า mana สามหน่วยก็ตามเนาะ มันก็เลยไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับ อ่ะครับ แถมให้ สองตัวเนาะ ตัวที่ผมคิดว่าไม่น่าจะมีคนหยิบมาเล่นแล้วเนาะ แต่ก็ยังมีคนหยิบมาครับผม ตัวแรกครับผม นี่ครับผม ซีโบต้าหรืออสูรนักวางระเบิดเนาะ หรือผมเรียกว่าบอมนั่นเองนะ มันเป็นตัวที่เมื่อเราใส่หินม่วงครับผม พอมันตายมันจะทำ damage ใส่ตัวละครหน้าสุดของอีกฝั่งเนาะ โดยไม่สนพลังป้องกัน ผมเลยมองว่าเขาน่าจะใส่ลงมาแทนแกนดิเนเม่เนาะ เพราะว่าถ้าบอมมันตายแล้วมันทำ damage ใส่อีกฝั่งหนึ่งมันสามารถฆ่าอีกฝั่งหนึ่งได้แน่นอนเนาะ หนึ่งตัวครับผม อีกตัวนึงผมอาร์เทมีเนาะ มันหายไปจากเกมค่อนข้างนานเนาะ แต่ก็มีคนเอากลับมาใช้แล้วครับ กรณีที่มีหินทองเนาะ เราสามารถฟื้นคืนชีพให้พรรคพวกได้สองตัว เมื่อเราฆ่าอีกฝั่งได้นะครับผม เนื่องจากว่าสมัยนี้ครับผม ในทีมของเรานั้นมันถึกมากขึ้น และมีเลือดที่มากขึ้นเนาะ การที่เราสามารถชุบเพื่อนร่วมทีมขึ้นมาได้ มันจะทำให้เราได้เปรียบมากขึ้นนะครับผม น่าจะประมาณนี้ละกันเนาะ โอเคครับ คร่าวๆก็น่าจะประมาณนี้ละกันเนาะ อัปเดต meta ไปแล้ว ผมขอมา summon คัดสรรไปหน่อยหนึ่งที แบบทีเผลอ ยังไง โอ้ม่วง อีเลย โอ้ โอเคครับ อลิเชียไป ก็นั่นแหละครับ จากที่ผมอัปเดต meta ไปเมื่อกี้เนาะ อันนี้คือตัวละครที่ผมอยากได้เนาะ แต่ยังไงหินระดับตำนานที่ผมอยากได้ก็ยังเป็นชินกับเอเรียลอยู่ดีเนาะ ถึงแม้ลีโอผมก็อยากได้ แต่ว่า พอคิดบวกไปคิดบวกมาแล้วยังไงหินม่วงครับผมไม่ได้ลุ้น โอ้ยมาผิดสี มาแล้วหินหินม่วงมาแล้ว หินม่วงมา เหลือต่อไปต้องเป็นหินทองอะถ้าหินทองมานี่ อื้อหือ ไปครับ โอเค เหลือสิบเก้าใบ เราเปิดทิ้งไว้ก่อนไหม ยังไง ไปต่อครับไม่ต้องรีรอ เสียเวลา โอ้โห ม่วงอีเลย นี่ แล้วเรามาเปิดหาทราโบ มาครับ โอเค ไหนขอส่องหน่อยซิ มีใครเปิดได้อะไรไหม เอเลนอร่ามนุษย์ลีโอเอ้ย จังหวะนี้ต้องมาแล้วแหละ ไปครับผม เปิดแบบนิ่มๆ ไม่ต้องพง ไม่ต้องเผลออะไรทั้งนั้นครับ ยังไง อันนี้แหละ ผมสัมผัสได้ว่าเป็นหินทองแน่นอน เชื่อไหม เราหิน skill ไปก่อน หิน skill ไปก่อนเลย ยังไง ทองไหม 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 ทอง ทอง มาแล้ว โอ้โห บอกแล้วว่าต้องมา <laughs> มาแล้ว น้ำตาจะไหล มันมาแล้วครับผม จนเขาจะเลิกใช้กันอยู่แล้ว ผมเพิ่งจะได้ อื้อหือ เดี๋ยวเราออกไปเชยชมกันหน่อย เออ โอเค ปรับเป็นรีโอไปก่อน นี่ครับผม ในที่สุด ในที่สุด วันนี้มันก็มาถึงครับ นึกว่าจะไม่ได้ใช้กับเขาแล้ว ลดค่ามานาลงหนึ่งหน่วย แล้วก็เพิ่ม def เอเรียลของเรา โอ้โห มีหิน skill เอเรียลสามก้อน ไม่ธรรมดา มันมาแล้ว ขอเพิ่มอีกได้ไหม เริ่มโลภ CraterM summon ได้หิน skill เกรดตำนานของเอเรียล อ๋อ หล่อเลย ไปต่อครับ บอกแล้ว ไม่ต้องเผลอแล้วนะ กดไปแบบนิ่มๆ เนิบๆ มันจะมาเดี๋ยวมันก็มา อ๋อ อยู่ดีๆก็หล่อเลย ปั๊บ โอเค ทาโบเราครบหรือยัง ทาโบเรายังไม่ครบเนาะ อันนี้เราเลือกเป็น อาริเชียไปก่อนครับ ผมอยากลองทีมอะไรแปลกๆเนาะ <laughs> เลยอยากลองเอาอาริเชียมาเล่นดูเนาะ โอเคครับ เหลืออีกสี่ครั้ง แล้วเราได้เพชรเข้าเพชรอีก แต่วันนี้โอเคครับ มันถือว่าคุ้มค่ากับการรอคอย แต่ว่าถ้าได้ชินมาด้วยก็จะดีมากขึ้น เริ่มโลภแล้วเริ่มโลภ แต่ถือว่า overrate ไหมครับ เมื่อกี้สามสิบใบเนาะ สามสิบใบเราได้ลุ้นหิน skill สองรอบ รอบแรกได้หินม่วง รอบสองได้หินทอง ก็โอเคนะ ไม่ถึงกับแย่มาก ไม่แย่เลยแหละ เพราะได้หินทองแล้ว ไปต่อครับ สุดท้ายละวันนี้ ที่เหลือเก็บไว้เนาะ เผื่อไปซื้ออะไรในร้านค้า โอเคครับผม เราไม่ได้ลุ้นหินทองเพิ่ม แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ถือว่าผ่าน ถือว่าผ่านแล้ว เดี๋ยวขอลองเอาเอเรียลไปลงสนามดูซะหน่อย ว่าอาการจะเป็นยังไง บอกเลยว่าทีมที่ผมใช้ตอนนี้มันมั่วมาก เดี๋ยวเราลองไปดูกันครับว่าอาการจะเป็นยังไงเนาะ ต่อให้มีหินทองแล้วก็ตาม แต่เดี๋ยวต้องไปปรับทีมเพิ่มครับผม เท่านี้ผมก็สามารถเล่นทีมคอปเปอร์ได้แล้วเนาะ มาผมเจอละ ทีมผมตอนนี้บอกเลยว่ามั่วมาก <laughs> ไม่ว่าจะใส่เซราเข้ามากับทราโบเข้ามานี่ เป็นอะไรที่ไม่รู้ว่าอาการจะหนักขนาดไหนเนาะ มาผม เดี๋ยวลองดู เราจะโชว์ประสิทธิภาพของมังกรเซราสให้ทุกคนได้ประจักษ์ เปิดไปด้วยทาโบครับ โอเค ไม่ได้เจ็ดไม่เป็นไรเนาะ แต่โอ้โหแต่เราล้างสถานะ ไอ้ล้างบัฟภูมิคุ้มกันเขาไม่ออกเลยอะ เขายังไม่เล่นอะไรเลย เราเอาเซราสกระโดดไปก่อน เขาเฟยสวนมาครับ และเฟย skill หมู่ติดด้วย อื้อหือ เซราสดูดเลือดมาดูดเลือดไม่ขึ้นครับผม ไป ชินเตมะ อือหือ เกือบตาย เนี่ยแหละครับ คือข้อเสียของตัว เลเน่กับ เชซอนเนาะ และเฟยผมล่วงไปแล้ว ผม ผมจะทำยังไงดีจังหวะนี้ ทาโบขึ้นมาเผาไปก่อน ปั๊บ และเขาเอเลนอร์ฮิลขึ้นมาครับ ยังไง อาการเรากำลังหนักหน่วง ทาโบอีกรอบนึง แล้วเราจะเบรกเขาลงไปได้ไหม และเบสเขาไม่ตายเพราะเขาเอาเชซอนปรับเลือดขึ้นมาก่อน อืม เราจะเล่นไงดีเนี่ย และ ปรับเลือดก่อน อึ๊บ โอเค โห แล้วเขาฮิวอีกแล้วครับ เซรัสผม เซรัสผมทำอะไรได้บ้างเนี่ย นี่ ลองเซรัสอีกรอบนึง ยังไง และเอเลนอร์ฮิวอีกแล้ว อื้อหือ จะฮิวอะไรกันขนาดนั้น โห เซรัส เซรัสเบามาก เบาหวิวเลย และสเปามาจังหวะนี้ เอเรียลฮิวไปก่อน โอเค ซาโบไป และชินเตมะ อือหือ ยังได้อยู่ครับ ยังถึกทนอยู่แถวหน้าผม ยังถึกและทน ปรับเลือดครับ อือหือ เรเน่เลือดเต็ม ห้ามฮิวไปก่อนครับ แล้วเฟยสาด skill มาจังหวะนี้ อืม โอ้ เอเรียลใกล้ตายครับ แต่เอเรียลยังอยู่ได้ เอเรียลยังถึกทน เซรั่สไปอีกรอบ และเบสสามาจังหวะนี้บอกเลยว่าไม่รอดผมเอเรียล เรียบร้อย เอเรียลตายไป เรียบร้อยครับ เราปิดไปสองตัวแถวหลังได้ แล้วจะเนจี้ไปจังหวะนี้ห้ามฮิวไว้ก่อน ยังไง ทาโบอีกรอบนึง ป้าบ โอเค เราปิดแถวหลังได้แล้วเขาเหลือแค่ม้าตัวเดียวครับ อืม จบไปครับ ยังถือว่า ได้อยู่เนาะ แต่ได้แบบงงๆเหมือนกัน <laughs> เดี๋ยวรีวิว รูนแบบคร่าวๆก่อนเนาะ เพราะเดี๋ยวผมต้องเปลี่ยนอยู่แล้วครับ เดี๋ยวเผื่อมีคนถามเพิ่มเนาะ นี่เนาะ เรเน่ก็เป็น ทนทานกับพรนะ ดีแอดเป็นทำลายกับพรนะผม เฟยเป็นดูดเลือดกับพรเนาะ เพื่อให้ถึกๆ ผมเลยมายืนหน้านะครับ เลยต้องใส่เป็นพรนะ แล้วเอเรียลครับผมดุเดือดกับฉับไวเนาะ อาวาดามครับผมเป็นเลือดกับพรเนาะ เชซอนก็เป็นเลือดกับฉับไวนะผม เซราผมใส่เป็นดูดเลือดกับทะลวงเนาะ สุดท้ายผมทาโบเป็นทำลายกับทะลวงนะผม คาถาเป็นสเนจี้ สายฟ้าแล้วก็ มานาเฟนซี่เนาะ คร่าวๆก็น่าจะประมาณนี้แล้วกันเนาะ โอเคครับ คร่าวๆก็น่าจะประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วย หรือมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ถามไว้ได้เนาะ แล้วเจอกันใหม่คลิปถัดไปครับผม บ๊ายบาย นี่นอนหลับแล้ววันนี้ <laughs>